คืออะไรครับ
ตกใจเลยนี่
มันคืออะไรครับเนี่ย
มันคือชุดของใส่บาตรค่ะ
อือฮึ อือฮึ
มันคือชุดของใส่บาตรนะครับ
ใส่บาตรไทย
ใช่
อ๋
เหมา
จำนวนห้าสิบชุดนะคะก็มี
อ
เอฟ ซี หลายๆท่าน
อือฮึ
ครับ
ที่เหมามาแล้วเรา
ครับ
อืม
ใส่ให้ไม่ได้ตามเป้าแบบว่า
ใส่ไม่ทัน
ปกติหนูหนูใส่คนเดียวก็ก็จะ
ใช่
อืม
แค่วันละอ่ะ
ห้าชุดกับสิบชุด
วันละสิบห้าชุดแค่นั้นเองใส่ได้แค่วันละสามท่านแต่ทีนี้ออ
อือฮะ
อ๋อ
เดอร์เนาะมีหลายๆท่านที่อยากทำบุญมานะคะ
อือฮึ
ครับ
หนูก็แบ่งให้ยายอุ่นสามสิบชุด
อือฮึ โอเค
แบ่งให้ลุงจิมมี่เออ
อืม
อือฮึ
แบ่งให้ยายอุ่นห้าสิบชุดแบ่งให้ลุงจิมมี่ห้าสิบชุดแล้วก็แบ่งให้พี่เสือห้าสิบชุดนะคะ
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
ในห้าสิบชุดนี้อ่าใครอยากจะใส่ก็มารับที่พี่เสือได้หรือว่าไปติดต่อที่ร้านได้เลยนะคะก็
อืม
ครับ
อือฮึ
ทำบุญร่วมกันค่ะทั้งได้บุญทั้งคนที่
อือฮึ อือฮึ
อุดหนุนที่จะใส่แล้วก็คนที่ใส่ตอนเช้าด้วย
โอเค
นี่นะฮะชุดตักบาตรทั้งหมด
ยายก็จะตื่นแต่เช้าทุกวันเลยนะคะต่อไปนี้นะคะ
ห้าสิบชุดนะฮะทุกคนนะฮะ เป็น เอฟ ซี จากช่อง อะไรนะช่อง YouTube ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ค่ะคุณตาแฟมิ
ตูมตามแฟมิลี่
ตูมตาม
ลี่
และ
แฟมิลี่
บ่าวตามสาวแพมครับ
อ่าบัตร
บ่าวตามสาวแพมนะฮะ
นี่นะคะ
จ้า
ชื่อช่องใหม่ของเขานะฮะบ่าวตามสาวแพมนะครับ
อือฮึ
นะฮะก็ให้พี่เสือเป็นสะพานบุญให้นะฮะ
ลุงไทยมาเป็น
ชุดตักบาตรตอนเช้านะครับห้าสิบชุด
อือฮึ
อ๋อนี่นะฮะ
ห้าสิบฟุตพรุ่งนี้ไทยบ้านนอกก็ตื่นมาใส่ได้นะ
ฮะ ปกติในพระมา
พรุ่งนี้จะ
คะไทยบ้านนอก
ห้าองค์
ตื่นมาใส่บาตรด้วยกันไหม
ห้าห้า
ครับผมดูความยินดีครับผม
โอเคให้ไทย
ร่วม
นี่นะฮะ
บ้านนอกตื่นมาใส่บาตรด้วยกันนะคะห้าสิบชุดนี้ค่ะ
ร่วมเป็นสะพานบุญไปพร้อมๆกัน
โอ้ดีมากเลยนะฮะ
ชาติหน้าเราจะได้เกิดมาเจอ
แต่ว่าไม่ได้ใส่พรุ่งนี้หมด
กันด้วยเจอกันอีก
กันอีก
ทีเดียวนะคะ
อ่าเราจะได้มาเจอกันอีก
ใช่ค่ะใส่หลายๆวันก็ได้หรือว่า
อ่าใส่หลายๆวันนะไทย
ถ้ามีหลายๆคน
หรือว่า
บ้านนอก
จะใส่ใส่หมดวันเดียวก็
ได้อีกหลายวันเลยนะได้หลายวันนะฮะ
หลายวันนะคะ
ไปรับเพิ่มได้นะคะ
เราเราจะได้มาเป็นอ่ะญาติพี่น้องกันอีก
เพราะว่าบางวันน่ะพระมาห้าบางวันมาสี่บางวันมาหก
ใช่
ก็เหมือนชาตินี้
รูปเนาะนะฮะเรา
หรือว่า
ที่เราเจอกันเพราะว่าเราทำบุญร่วมกันมา
ก็ทยอยกันใส่ไปเรื่อยๆนะครับ
พี่เสือกับยายสมรใช่ไหมกับไทยบ้านนอกก็แค่สิบห้าชุดเอง
เราถึงได้มาเจอกันที่บ้านกกอก ครับผม
สิบห้าชุดต่อวันเนาะถ้าสมมติว่าใส่สามคนก็สิบห้าชุดต่อวันต้องต้องใช้เวลาอีก
อ่ะต่อวันใช่ไหม เออ สิบห้าชุดต่อวันนะคะ
หลายวันเลยทีเดียวนะฮะ
ก็ใช้เวลาหลายวันก็โอเค
ถ้าหมดแล้วก็ไปไปรับใหม่ได้เลยนะคะ
อ๋อถ้าหมดก็ไปรับที่ร้านได้เลย
โอเค
ใช่เพราะว่ายังมีออเดอร์เข้ามาแล้วก็หวังว่าจะยังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆค่
อีกนะฮะ อีกเรื่อยๆ
ดีใจด้วย
อ๋
ะ
นะคะ
อครับผม
ครับ
แล้ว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 
อยากให้เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ
แล้วแล้วถ้าเกิด เอฟ ซี ดูคลิปแล้วอยากจะติดต่อเนี่ยฮะให้ใส่บาตรทำยังไงครับ
อ๋อ ก็สามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเอาเอา ไอ ดี ไลน์ให้ให้เพื่อนก่อนอ่ะ
อ่ะ
เอามี ไอ ดีไลน์
นี่นะคะนี่เป็นไอ
ให้แอดนะครับผมนะฮะ
ดีไลน์ นะคะเป็น I I ไอ
นี่นะ ฮะ
ดี ไลน์ ของแพมเองนะคะ P
อื ม
A M แปด T นะคะ
หันมาทางนี้ด้วยลูก
P A M
มอง มองเห็นไหม
เห็นครับ P A M แปด แล้วก็ตัว T นะฮะ
ใช่ค่ะ เป็น
อืม
แอดไลน์มา
ตัวพิมพ์เล็กนะคะ add ไลน์มาเลยชื่อชื่อไลน์นะคะแพมแฟมิลี่ชุดละยี่สิบบาทเท่านั้นจะสั่งกี่ชุดก็ชุดละยี่สิบบาท
ก็ได้ อ่ากี่ชุดก็ชุดละยี่สิบบาทนะฮะ
อ้าวหันมาทางนี้ด้วยอ้าวหันมา
อ่า
อ้าวพูดเลย
นี่นะคะ ไอ ดี ไลน์ P A M แปด T นะคะตัวพิมพ์
โอเค
ชุดละยี่สิบบาทนะฮะ
เล็กทั้งหมดนะคะชุดละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ชุดละยี่สิบบาทมีกี่อย่างนะ
ก็มีขนมนะฮะมีนมมีน้ำ
ก็ฝากเอฟ ซีช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ
นี่นะ ยี่สิบบาทมีขนมสอง
นะฮะ เห็นบอกว่านอกจากเป็นชุดใส่บาตรแล้วก็เอาไปแจกเด็กแจก
สามชิ้นนะคะ แล้วก็มีนม
ใช่เอาไปแจกเด็กถ้าเป็นแจกเด็กเราก็จะจัดเป็นชุดน้ำส้ม
ได้ด้วย
อืมน้ำส้มกับมาม่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อืมเป็นชุดน้ำ
แล้วว่ามาม่า
ก็ยี่สิบบาทเหมือนกัน
เป็นชุดน้ำส้มก็ยี่สิบบาทเหมือน กันเนี่ย
แต่แต่แต่ไม่
อ๋อ
อย่างเงี้ยจะเป็นนมเปรี้ยวจะเป็นน้ำส้มเป็น
ใส่แบบนี้
อ๋อ
ขนม
ให้ชุดแบบ
ครับ
เพราะว่าเด็กอะส่วนมากเด็กจะมันไม่ทานน้ำเปล่าหรอกเขาจะเขาจะทานเป็นน้ำส้มเป็นอะไรแบบเนี้ย
อ๋อใช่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 ครับ
อืมใช่ใช่
อ๋อนี่นะฮะ
ไอเดียดีเนาะ
ก็ติดต่อได้เลย
ไอเดียดีมากนะครับ
นี่ให้แม่แอนมาใส่ด้วยได้
นะคะ
ก็เห็นบอกว่าไปแจกวัน
เลย
เออ
เมื่อวานก็ไปแจกเด็กนักเรียนมา
ใช่ไปแจกอ่าไปแจกเด็กกำพร้าเมื่อวานนี้
เราใส่ได้วันละคนละห้าชุดน่ะเพราะว่าพระมีห้าองค์
อ๋อแจกเด็กกำพร้า
ใช่คืออ่าเขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยง
เนาะ
อืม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 
ลูกอยู่สองคนแล้วก็
อือฮึ
อยู่กับพ่อปู่แม่ย่าที่พิการทั้งสอง
อ๋อ
ก็เลยนำไปมอบให้อ่า
ครับ
เซตมาม่ายี่สิบเอ้ยเซตมาม่าสิบชุดแล้วก็เซตขนมยี่สิบชุด
ครับ
เป็นสามสิบพอดี
อืม
นี่นะครับผมนะถือว่าเป็นโครงการที่ดีๆนะครับผมนะฮะ
ทำบุญนะคะโครงการดีๆนะ วันหลังใครอยากสั่งก็สั่งได้เอาไป
สั่งได้ค่ะ add add ไลน์มาได้
แค่ยี่สิบบาทเอง
เอาไป
เลย
อ่าสมมติว่าเราทำชุดอย่างนี้ไปแจกโรงเรียนกกตูมก็ได้ใช่ไหมแต่ว่า
ได้ค่ะไปได้ทุก
ได้
ไม่ใช่ชุดเออ
โรงเรียนเลยยินดีมาก
ไปได้ทุกโรงเรียน
ใช่
ก็สลับสลับไปเนาะ
ๆไม่ว่าจะที่ใกล้หรือที่ไกลถ้าที่ไกลก็สั่งเยอะๆก็ไปค่ะ
อืม
สั่งผ่านได้ทุกช่อง
<laughs> สั่งผ่านทุกช่องได้เลยนะคะก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะคะช่วงนี้ก็ช่วงวิกฤตเนาะ
อ่าฮะ
ครับ
ช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ
อ่า
ครับ
ก็ฝากด้วยนะคะเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆ
ฮะ อันนี้ห้าสิบชุดนะคะ
กำไรต่อต่อชิ้นเนี่ยประมาณชิ้นละ
ประ
สามบาทหรือสองบาทประมาณนี้ใช่
ประมาณชุดละสามบาทหรือสองบาทประมาณนี้เนาะนะเพราะคำนวณจากราคาของ
หรือถ้าสมมติว่าเป็นเป็นเซตน้ำส้มเนี่ยจะจะได้ได้ได้ไม่เยอะแต่ว่าก็
<laughs> นะ
ก็
ทำ
คำนวณแล้วนะฮะก็น้ำส้มก็สิบบาทแล้วนะนมอีกห้าบาทขนมอีกสี่บาทอาชุดนี้กำไรหนึ่งบาทนะฮะ
ใช่
<laughs> ไม่รวมถุงพลาสติก
โอ้อันนี้ค่ะ
ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ
อีกนะ
อันนี้ก็
ยังไม่พอแค่นั้นอีก
อ่าฮะ
รายได้ส่วนหนึ่งนำไปทำบุญด้วย
ครับ อ๋อ
อ่า
คือเป็นการบุญต่อบุญไปเรื่อยๆนั่นเองนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอ่า ช่วงช่วงนั้นก็ถือว่าขายขายได้เยอะเนาะก็ไปอ่าร่วมทำบุญไถ่ชีวิต
ครับ
อ
โคโคกระบือืที่วัด
ม
แล้วก็
ครับ
ก็ไปทำทั้งสอง
บางทีก็ช่วย เด็กยากไร้
ใช่
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ก็มีทำอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกสื่อเพราะ
อ๋อ
ครับ
ว่าบางครั้งอาจจะไปแบบเงียบๆใช่ค่ะไปทำเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งตั้งใจจะ
เงียบเงียบอ่า
อ่าให้ให้ เอฟ ซี เห็นแต่ว่าก็ไปทำนะคะ
อ่าฮะ
คือ
ไปด้วยด้วยความตั้งใจ
ใช่ไปด้วยความตั้งใจ
โปรเจกต์นี้เพิ่งเริ่มต้นไงเพิ่ง
ครับ
ใช่
อื
เริ่มยังไม่ไอ้นั่น
ม
ครับ
ก็ทำไม่ได้เยอะหรอกแบบว่าบางบางบางครั้งก็สองร้อยสามร้อยอะไรแบบนี้ห้าร้อย
คือ
ครับ
อืม
ตามกำลังที่เรามีเนาะเราทำบุญก็คือเราไม่เบียดเบียนตัวเอง
ผม ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาละครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย
นี่นะฮะทุกท่านนะฮะ
ชอบใจยังไง
ถือว่าเป็น
ไลค์
สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเรานะครับผมนะฮะ
อืม
ท่านใดนะฮะยูทูบเบอร์ท่านใดนะฮะต้องการมาใส่บาตรร่วมกันในทุกๆเช้าก็มารับได้เลยนะฮะที่ร้านของน้องแพมนะฮะน้องตุมตามนะครับผมนะฮะถ้าใครตื่นสายหน่อยนะฮะก็มารับได้ที่
พรุ่งนี้ก็ อืม ก็มารับบ้านเสือพาไปนะคะ
หน้าบ้านพี่เสือนะฮะ นี่นะครับผมดีมากเลยนะครับ
พรุ่งนี้ไทยบ้านนอกก็มาใส่ร่วมกันนะคะไทยบ้านนอก
เขาเรียกเป็นการ ตักบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมขันนะฮะ
ขอบขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ
รวมถึงขอบคุณ เอฟ ซี
จ้ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่
พี่ๆแม่ๆนะฮะ
ที่แบบว่า
แม่แม่มา
อุดหนุน มาทำบุญถึงแม้ว่า
อืม
ตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่ก็อยู่ที่กกอกนะคะก็มาร่วม
ใช่
อืมครับ
ทำบุญแบบบางบางท่านก็แบบให้ใส่เป็นเดือนอะไรแบบแบบนี้แต่ว่า
อืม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 
หนูก็อาจจะแบบวันนี้ใส่ของคุณแม่ท่านนี้วันนี้ใส่ของคุณแม่ท่านนี้เพราะว่ามันต้องผลัดเปลี่ยนกันจะได้ได้รับ
อืม ครับ
อืม
บุญให้มันทั่วถึงนะคะ
ครับ
แต่ว่า การที่เราเราจะใส่คนเดียวเราก็ได้บุญแค่คนเดียวเราแบ่งกันทางกกอกไปเลย
ครับ
อื
แบ่งกันทางหมู่บ้านยูทูบเบอร์เราก็ได้ทำบุญร่วมกัน
ม
ครับ
เวลาเราไปทำบุญหรือว่าอะไรเราต้องบอกว่ายูทูบเบอร์ลุงพลคือรวมทั้งหมด
อืม ครับ
เราจะไม่เอ่ยชื่อช่องนั้นๆ
อ่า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 
คือ
ใช่
บอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ลุงพลแค่นั้นนะครับก็มี
ครับผม
ก็รวมหมดแล้วเนาะ
กี่ช่อง รวมหมดทุกคน
ใช
ใช่
่
เราก็จะก็จะได้รับบุญรับกุศล
อืม
อ่า
ร่วมกันนะ
ไม่ไม่เฉพาะช่องเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
เราไม่
นี่นะฮะ
งั้นหนูขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่
เจาะจง
ขอบคุณ
<laughs>
ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะขออนุญาตกลับ
ว่า
เดี๋ยวก่อน
บ้านขอขอ ไอ ดี ไลน์หน่อยครับ
เออ ไอดีไลน์ชัดๆนะฮะ
ไอไอไอไลน์นะคะอ่ะเห็นบอพี่น้อง
ครับ
อ๋อนี่นะฮะ
อืม
ชัดๆเลยนะฮะ
เอ็ม แปดที
P A
P A
M
M แปด T
ครับอันนี้คือ
แปด T นะฮะ
ไอ ดี ไลน์ของน้องแพมนะครับผม
ใช่
ในการ
อ่าขอบพระคุณในหลายนะครับผม
นะสั่ง ของใส่บาตรนะฮะ หรือว่าจะไปบริจาคให้เด็กนักเรียนนะฮะ ที่ไหนก็ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะได้นี่นะฮะ
อือหือ
อาศัยรถไทยบ้านนอกเด้
ใช่อาศัยรถไทย
นี่ไง
อนะฮะ
ครับผม
บ้านนอกขนไปถ้ามี
ในการขนไปด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
โอกาสนะคะ
ครับ
ใช่
ถ้ามี
จังหวะเหมาะ
ผม
โอกาส
เจาะพอดีเลยนะครับ
ถ้าได้เยอะๆก็ไทยบ้านนอกพาไปที่โรงเรียนนะคะ
ใช่รถลุงไทยบ้านนอกขนของช่วยหนู
ครับ
ขนของ
หน่อยอะไรแบบ
ผม
หน่อยไปทำบุญกัน
เนี้ย ใช่
เออนะฮะ เป็นโครงการที่ดีจริงๆนะครับผมนะฮะ
ก็ขอบพระคุณนะครับเอ่อ
อืมนะ
บ่าวตามน้องแพม
บ่าวตามสาวแพมใช่ไหมช่องใหม่
ใช่ครับบ่าวตามสาว
บ่าวตามสาวแพม
บ่าวตามสาวแพมนะฮะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ดันๆให้ได้สักสี่พันซับก่อน เพราะว่า
<laughs> แล้วก็
แฟมิลี่เนาะ
ไม่ไม่ลูกไม่ลูก
บ่าวตามสาวแพมแฟมิลี่เนาะ
แค่นั้นไม่มี family ใช่ไหม
ไม่มี
แม่นบ่
ช่องช่องเดิม
ไม่มีไม่มี
บ่าวตามสาวแพมซื่อๆบ่
ตามแฟมิลี่
จ้
ซื่อๆ
ใช่ครับซื่อๆ
า
ก็เวลาเราพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับก็
บ่าวตามสาวแพม
บ่าวตามสาวแพม
บ่าวตามสาวแพมซื่อๆนะครับ
บ่าวตามสาว
<laughs> ไม่ไม่ต้องมี
อ้าว
บ่ไม่มีซื่อๆบ่
ซื่อๆ
เอออาสา
บ่าวตามสาวแพมซื่อๆหมดสน
อ่า
แล้วก็อย่าลืมฝากช่องน้องใหม่นะฮะ เสือพามาด้วยนะครับ
ลงเบงเบง
จวด โอ้นะฮะ
เสือพามา
เยี่ยมจริงๆนะฮะ
เสือพามา
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
โอเคนะคะ
อ่าขอบคุณทุกท่านนะคร
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ั บ